ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้ว ตอนที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดข้าหวังฟู่กุ้ยไม่คู่ควรกับการมีคู่บำเพ็ญเต๋าหนึ่ง ท่านผู้อาวุโสศิษย์ผู้นี้อยากขอความกรุณาจากท่าน ภายใต้แสงแดดเจิดจ้าผู้อาวุโสว่านหลินหยุนถือไม้เท้าทองสำริดและค่อยๆขี่เมฆบินไปที่ยอดเขาพิชิตสวรรค์ หากเป็นผู้อื่นมาร้องขอเช่นนี้บางทีผู้อาวุโสว่านหลินหยุนคงจะเพียงแค่ส่งยาเสน่ห์ไปให้ตรงๆโดยไม่แม้แต่จะหันหลังกลับไป แต่นี่เป็นคำขอร้องของหลี่ฉางโซ่ นั่นย่อมแตกต่างกันทีเดียวฉางโซ่ผู้นี้เป็นคนจิตใจงดงามและบริสุทธิ์เขามักจะมีความเข้าใจในเต๋าของการหลอมโอสถและปรุงยาพิษอย่างลึกซึ้งและยังมีน้ำใจอารีต่อผู้อื่นอีกด้วย ไม่นับแล้วเพราะมีข้อดีมากมายเกินไป ฉางโซ่ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ขอให้เขาทำเช่นนี้อย่างแน่นอน เมื่อผู้อาวุโสว่าหลินหยุนขี่ขี่เมฆมาถึงยอดเขาพิชิตสวรรค์บรรดาศิษย์ที่เพิ่งออกมาจากยอดเขาล้วนตัวสั่นพร้อมๆกันทันทีพวกเขาต่างตัวเกร็งและโค้งคารวะให้อย่างนอบน้อม ว่านหลินหยุนพยักหน้าช้าๆด้วยใบหน้าเคร่งขรึมแล้วเดินไปยังที่พำนักหวังฉิงซึ่งอยู่ข้างๆที่พักของเหล่าศิษย์จิ๋วเซียนทั้งเก้า ที่พำนักหวังฉิงเป็นอาคารขนาดเล็กที่สร้างขึ้นริมหน้าผาจากชื่อนี้ย่อมบ่งบอกได้ว่ามันคือกระท่อมบำเพ็ญเพียรของหวังฟู่กุ้ย เมื่อมาถึงด้านหน้าของอาคารขนาดเล็กก็มีร่างงดงามขี่เมฆออกมาต้อนรับอย่างแข็งขันนางเป็นศิษย์คนโตของปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งนามจิวอี้อี ศิษย์ขอน้อมพบท่านผู้อาวุโสว่านหลินหยุนเจ้ากะ จิวอี้อีสวมชุดสีสันสดใสโค้งคารวะให้พร้อมกับเผยรอยยิ้มสุภาพผู้อาวุโสท่านมาหาท่านอาจารย์หรือเจ้ากะผู้อาวุโสว่านหลินหยุนยิ้มเย็นชาแม้นางจะรู้ว่านี่เป็นรอยยิ้มธรรมดาตามปกติของผู้อาวุโสจอมพิษแต่จิวอี้อีก็อดรู้สึกหวาดกลัวไม่ได้จนอยากจะถอยออกมาอย่างไม่รู้ตัว ข้ามาคุยเรื่องการหลอมโอสถกับอาจารย์ของเจ้าจิวอี้อีรีบกล่าวว่าวอนท่านผู้อาวุโสโปรดอย่าได้ตำหนิข้าเมื่อไม่นานมานี้ท่านอาจารย์เพิ่งตระหนักรู้บางอย่างเวลานี้จึงเข้าปิดด่านอยู่เจ้ากะเกรงว่า ทันทีที่กล่าวจบจิวอี้อีก็ได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆมาจากห้องใต้หลังคา ไม่เป็นไรข้าพร้อมจะออกจากการปิดด่านแล้วผู้อาวุโสว่าหลินหยุนท่านโปรดเข้ามาคุยเถิด จิวอี้อีพลันรีบตอบรับและถอยไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสว่าหลินหยุนพยักหน้าเบาๆแล้วก้าวขึ้นไปในอากาศสองก้าวด้วยไม้เท้าของเขาร่างผอมบางของเขามาถึงด้านหน้าอาคารขนาดเล็กแล้วลอยเข้าไป ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งพำนักอยู่ภายในเขาสวมเสื้อคลุมยาวสีเขียวและประสานมือคารวะให้ทันทีที่เห็นผู้อาวุโสว่านหลินหยุนจากนั้นจึงกล่าวว่าน้อมพบผู้อาวุโสว่านหลินหยุน หวังฟู่กุ้ยเข้ามาในสำนักภายหลังดังนั้นในด้านความอาวุโสแล้วเขาตามหลังผู้อาวุโสว่านหลินหยุน ทั้งเจ้าและข้าต่างก็เป็นผู้อาวุโสในสำนักทั้งเจ้ายังมีลำดับผู้อาวุโสเหนือกว่าข้าย่อมไม่จำเป็นต้องโค้งคำนับให้ข้าเช่นนี้ เมื่อผู้อาวุโสว่านหลินหยุนกล่าวเช่นนั้นเขาก็แย้มยิ้มและผายมือเชื้อเชิญผู้อาวุโสว่านหลินหยุนให้นั่งลงอย่างสงบ บนยอดเขาหยกน้อยในขณะนี้หลี่ฉางโซ่ซึ่งใช้สัมผัสเซียนรับรู้เฝ้าจับภาพเหตุการณ์นั้นจากระยะไกลจู่ๆเขาก็มีความคิดเล็กน้อยผุดขึ้นมาในใจ ท่านปรมาจารย์ฟู่กุ้ยกำลังหลบหน้าท่านปรมาจารย์ใหญ่ตัวน้อยของเขาจริงๆแล้วยายต้องหลบเล่า เขายังไม่ได้เตรียมใจให้พร้อมที่จะลงจากหอคอยงาช้างหยางบริสุทธิ์หนึ่งหรอกหรือหรือรู้สึกเขินอายและกลัวเสียหน้าเพราะไม่กล้าทำในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกและครุ่นคิดเรื่องนี้เงียบๆหากเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะชุดคู่บ่าวสาวใหม่ของเขาเขาย่อมจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อกอบกู้สถานการณ์ นี่มันจริงๆเราไม่อาจหยั่งรู้ฟ้าดินเช่นเดียวกับไม่อาจหยั่งรู้ใจมนุษย์ บริเวณโดยรอบของที่พำนักหว่างชิงมีค่ายป้องกันและมีข่ายอาคมปิดกั้นสัมผัสเซียนรับรู้ของหลี่ฉางโซ่อย่างรวดเร็ว ทว่ามันไม่สำคัญ ในเมื่อเขาได้เชิญผู้อาวุโสว่าหลินหยุนให้ช่วยออกหน้าแน่นอนว่าหลี่ฉางโซจึงได้คิดแผนตอบโต้ที่สมบูรณ์แผนหนึ่งขึ้นมา ขณะนั้นผู้อาวุโสว่าหลินหยุนมีตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อและบนตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นั้นมีหัวใจสองดวงเชื่อมต่อกัน มันเป็นเครื่องมือเวทที่ใช้สื่อสารทางจิตวิญญาณได้โดยตรงมันเป็นผลิตภัณฑ์ในชุดอุปกรณ์ขนาดเล็กฉางโซ่ ดังนั้นด้วยวิธีนี้หลี่ฉางโซ่จึงสามารถฟังการสนทนาของผู้อาวุโสทั้งสองได้โดยตลอดและยังสื่อสารกับผู้อาวุโสว่านหลินหยุนได้ทันการ อย่างไรก็ตาม เมื่อเปิดใช้งานค่ายกลแล้วผู้อาวุโสว่านหลินหยุนและปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งต่างก็ตกอยู่ในความเงียบ หากไม่ใช่เพราะเสียงสายลมพัดโชยและเสียงวิหกขับขานอยู่นอกประตู รวมทั้งเสียงโหยหวนครั้งคราวที่จะดังมาจากบ้านของอาจารย์อาจิ๋วจิ๋วในยามที่นางรู้สึกเบื่อสุดๆหลี่ฉางโซ่ก็เกือบจะคิดว่าตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของเขาล้มเหลวแล้ว หลังจากที่ท่านปรมาจารย์ใหญ่ของเขากลับมาจิ๋วจิ๋วก็ไม่กล้าไปที่ยอดเขาหยกน้อยอีกเลยซึ่งหลิงเอ๋อจะนำสุราไปให้นางในช่วงเวลานี้ ทว่าเรื่องนี้ทำให้นางเข้าปิดด่านมาหลายครั้งจนใกล้จะเป็นบ้าอยู่แล้ว ภายในที่พำนักของหวังฉิง เวลานี้ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งและผู้อาวุโสว่านหลินหยุนนั่งแยกกันอยู่ในโถงบุปผาในอาคารหลังเล็กขณะที่บรรยากาศค่อยๆอึดอัดขึ้นทีละน้อย ทั้งสองคนไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกันมากนักมาตั้งแต่แรกพวกเขาเพียงพบกันอย่างเป็นทางการในบางครั้งคราวเพื่อหารือกันในเรื่องสำคัญของสำนักซึ่งจะพบกันไม่ถึงหนึ่งหรือสองครั้งในรอบ หนึ่งพัน ปีเท่านั้น หรือกล่าวอีกในหนึ่งคือพวกเขาไม่คุ้นเคยกันมากนัก ไม่นานหลังจากนั้นปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งก็กล่าวว่าผู้อาวุโสว่านคราวนี้ท่านมาถึงที่นี่ด้วยเหตุใดหรือ ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเมื่อนึกถึงคำแนะนำก่อนหน้านี้ของฉางโซ่เขาก็แค่นยิ้มเย็นชา ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งก็รู้สึกสับสนด้วยไม่เข้าใจสาเหตุและไม่รู้ว่าเขาไปล่วงเกินให้ผู้อาวุโสขุ่นเคืองเมื่อใดกันเขาขมวดคิ้วและรอให้ผู้อาวุโสว่านกล่าว เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้อาวุโสว่านหลินหยุนก็ครุ่นคิดแล้วเอ่ยถามว่าเจ้ามีคู่บำเพ็ญเต๋าหรือไม่ คู่บำเพ็ญเต๋า แม้ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งจะสับสนเล็กน้อยแต่เขาก็ยังตอบกลับทันทีว่าข้าศิษย์หลานของท่านมีคู่บำเพ็ญเต๋าคนหนึ่งแต่ยังไม่ได้รายงานไปที่สำนักคู่บำเพ็ญเต๋าของข้าคือเจียงหลินเอ๋อปรมาจารย์ใหญ่ตัวน้อยแห่งยอดเขาหยกน้อยนางยังพูดถึงท่านกับหลานอยู่หลายครั้งเช่นกัน อืมเจียงหลินเอ๋อคือผู้ที่ข้าต้องดูแล เจ้าทำผิดกฎของสำนักไม่ต้องเรียกตัวเองว่าเป็นศิษย์หลานหรอก ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนตอบอย่างไม่ใส่ใจแล้วทันใดนั้นเสียงของหลี่ฉางโซ่ก็ดังขึ้นในใจของเขา ผู้อาวุโสนั่นไม่ใช่เรื่องที่ข้าอยากให้ท่านช่วยคุยกับเขาขอรับ แค่แค่ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนกระแอมไอแล้ววางมือลงบนไม้เท้าพลางมองไปที่ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งและกล่าวต่อว่าในเมื่อเจ้ามีคู่บำเพ็ญเต๋าแล้วเช่นนั้นก็ย่อมง่ายเมื่อไม่นานมานี้ข้าได้หลอมโอสถอย่างหนึ่งออกมาโดยมุ่งเป้าไปที่ผู้ฝึกบำเพ็ญมนุษย์ที่เป็นเซียนเทียนขั้นสูงสุดข้าไม่รู้ว่ามันจะได้ผลอย่างไรจึงอยากลองใช้กับเจ้าดู ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งยิ้มและกล่าวว่าที่แท้ก็เป็นเรื่องเช่นนี้เองเช่นนั้นท่านผู้อาวุโสโปรดกล่าวมาตามตรงเถิด ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนกล่าวอย่างสงบว่านี่ข้าอ้อมค้อมไปหรือ หามิไม่ขอรับปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งยิ้มขออภัยในขณะที่ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนก็ได้ได้หยิบชุดอุปกรณ์ออกมาจากถุงผ้าลายปักแล้วหลี่ฉางโซ่ทำถุงผ้าชุดนี้ด้วยมือของเขาเองภายในนั้นมีโอสถปรารถนารุ่นล่าสุดบรรจุอยู่ มีคำเตือนการใช้โอสถน้ำเสน่หาเกินขนาด ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนกล่าวต่อว่าโอสถเม็ดนี้มีไว้สำหรับผู้ที่มีคู่บำเพ็ญเต๋าแล้ว เจ้ารู้ว่ามันหมายถึงอะไรใช่หรือไม่ แน่นอนว่าข้ารู้ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งคลี่ยิ้มแต่จากนั้นรอยยิ้มก็หยุดนิ่งไปเล็กน้อยแล้วถอนหายใจออกมาพลางกล่าวว่าแต่ข้าแค่รู้เรื่องนี้คร่าวๆโดยรวมแล้วข้าไม่เก่งขอไม่ปิดบังท่านผู้อาวุโสว่านข้าเองก็กังวลในเรื่องนี้เช่นกัน ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนพยักหน้าเขาไม่อยากถามเรื่องส่วนตัวของคนอื่นแต่ในเวลานี้หลี่ฉางโซ่ก็กรีดร้องอยู่ในใจแล้ว ถามต่อเลยท่านผู้อาวุโสท่านต้องถามต่อ เจ้ากังวลเรื่องใดหรือ หนึ่งชายหนุ่มสละโสด ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้วตอนที่สองร้อยเก้าสิบแปดข้าหวังฟู่กุ้ยไม่คู่ควรกับการมีคู่บำเอ เรื่องนี้ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งถอนหายใจ จากนั้นเขาก็ยืนขึ้นแล้วก้าวไปที่หน้าต่างด้านข้างเขาจ้องไปที่กระเรียนเซียนเมคาด้านนอกหน้าต่างแล้วมองไปยังที่พักของจิวเซียนทั้งเก้า ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนงุนงงเช่นกันและยังคงถามต่อไปว่ามีอะไรระหว่างคู่บำเพ็ญเต๋าหรือไม่ใหญ่เจ้าถึงกังวลมากนัก ขอบอกผู้อาวุโสตามตรงว่าข้าอาจไม่คู่ควรจะมีคู่บำเพ็ญเต๋า ไม่คู่ควร ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในหอโอสถแห่งยอดเขาหยกน้อยบัดนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ยิ่งตกใจมากจนเกือบพลัดตกเก้าอี้ มันเรื่องบ้าบออันใดกันนี่ หรือว่าปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งฝึกวิธีบำเพ็ญเพียรที่คล้ายกับคัมภีร์ทานตะวันหนึ่ง ไม่ถูกต้องแม้จะฝึกคัมภีร์ทานตะวันจริงๆผู้ฝึกบำเพ็ญก็สามารถใช้วิธีการต่างๆทุกประเภทเพื่อฟื้นฟูร่างเต๋าของพวกเขานอกจากนี้วิธีฝึกบำเพ็ญของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินยังเน้นไปการแสวงหาอิสรภาพและความสมบูรณ์แบบซึ่งย่อมเป็นไปไม่ได้ ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนหยุดนิ่งไปชั่วครู่ขณะถือไม้เท้าและทำเสียงกระแทกตึ้งตั้งสองครั้ง ผู้อาวุโสว่านกล่าวอย่างหนักแน่นว่าหากเจ้ามีปัญหาก็บอกข้ามาข้าไม่เก่งเรื่องอื่นแต่ยังพอรู้เรื่องยาบางอย่าง เฮ้อปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งถอนหายใจช้าๆมันไม่เกี่ยวอะไรกับโอสถหรือร่างเต๋า โอ้แล้วมันคืออะไร ดูเหมือนว่าปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งลังเลที่จะกล่าวบางอย่างผู้อาวุโสว่านหลินหยุนจึงยืนขึ้นและก้าวไปข้างหน้าสองก้าวด้วยไม้เท้าของเขา ฟู่กุ้ยข้าเองก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสในสำนักและเจ้าก็เป็นเสาหลักของสำนักเจ้ามีความหวังมากที่สุดที่จะทะลวงผ่านเซียนจินได้หากเจ้ามีปัญหาใดซ่อนอยู่ก็จงบอกข้าแล้วข้าจะช่วยเจ้าอย่างเต็มที่ ขอบคุณท่านผู้อาวุโสว่านได้ขอรับ ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งโค้งคำนับแล้วผายมือเชื้อเชิญพลางกล่าวว่าท่านผู้อาวุโสโปรดตามข้าไปศึกษาด้วยกัน ได้ ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนพยักหน้าช้าๆและเดินตามปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งไปศึกษาข้างๆ เขา เมื่อเข้าไปศึกษาดูผู้อาวุโสว่านหลินหยุนก็ขมวดคิ้วทันทีหลี่ฉางโซ่ที่แอบส่งสัมผัสเซียนรับรู้ผ่านตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ก็ได้เห็นสิ่งของสะดุดตาซึ่งแขวนอยู่ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดตรงกลางของการศึกษา ตำราสมบัติชุดคู่บ่าวสาวใหม่ แค่แค่ ทันใดนั้นบนยอดเขาหยกน้อยหลี่ฉางโซ่ก็ปิดปากแล้วกระแอมไอออกมาอยู่ครู่หนึ่ง ยากนักที่จะได้เห็นผู้ยิ่งใหญ่สองคนของสำนักเผชิญหน้ากับภาพวาดสมบัติที่เขาวาดขึ้นมานั้น ช่างน่าอายจริงๆผู้อาวุโสว่านหลินหยุนจับจ้องมองมันใกล้ๆแล้วขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางกล่าวว่าหว่างฉิงเจ้ากำลังล้อข้าเล่นอยู่หรือ ท่านผู้อาวุโสข้าจะกล้าเช่นนั้นได้อย่างไร ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งยิ้มแย่แล้วกล่าวว่าข้ายังทึ่งกับการการฝึกบำเพ็ญด้วยวิธีนี้เมื่อไม่นานมานี้เอง วิธีการฝึกบำเพ็ญหรือ วิธีการฝึกบำเพ็ญหรือ ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนและหลี่ฉางโซ่ต่างตะลึงงัน ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งกล่าวว่าผู้อาวุโสท่านลองดูนี่สิของสิ่งนี้เรียกว่าตำราสมบัติคู่บ่าวสาวใหม่ข้าได้รับมาจากศิษย์คนที่ห้าของข้าเสี่ยวอูเคยพูดว่าตำราสมบัตินี้เป็นวิธีที่ต้องฝึกฝนสำหรับคู่บำเพ็ญเต๋าคู่ใหม่ข้าใคร่ครวญอย่างรอบคอบมาหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วและตระหนักว่ามันมีหลักการแห่งสวรรค์และปฐพีที่ค่อนข้างลึกลับและต้องให้คู่บำเพ็ญเต๋าสองคนดำเนินงานพร้อมกันเพียงแต่ข้าไม่รู้ว่าจะฝึกฝนวิธีการนี้อย่างไรและมีพลังเซียนชนิดใดอยู่ในนั้นท่านผู้อาวุโสโปรดดูเถิดกระบวนท่าที่สามไม่เกี่ยวอะไรกับ กระบวนท่าที่สี่ผู้อาวุโสท่านผู้อาวุโสว่าน เจ้าผู้อาวุโสว่านหลินหยุนยุนกระแทกไม้เท้าของเขาอย่างแรงเจ้ากลายเป็นเจ้าโง่เพราะการฝึกฝนแล้ว ในขณะนั้นหลี่ฉางโซที่กำลังจะหมดสติเพราะการหัวเราะก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเช่นกัน ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนเข้าใจอย่างน่าประหลาดใจเขาได้ยินผู้อาวุโสว่านหลินหยุนกล่าวอย่างหนักแน่นว่าข้าเคยเห็นวิธีการฝึกบำเพ็ญเช่นนี้มาสองสามครั้งมันเป็นวิธีการฝึกบำเพ็ญคู่หยินหยางสิ่งสำคัญที่สุดคือชายหญิงต้องทำพร้อมกันแล้วหากเจ้าต้องครุ่นคิดคิดอยู่หลังประตูที่ปิดมิดชิดอยู่ที่นี่คนเดียวแล้วมันจะเกิดอันใดขึ้นได้เล่า ชายหญิงล้วนแตกต่างกันกระทั่งโอสถบางชนิดยังต้องแบ่งแยกเฉพาะชายหรือหญิงที่จะกินได้ นั่นจริงหรือ ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและยังคงยิ้มอย่างขมขื่นต่อไปตอนแรกข้าคิดว่าหลังจากไตร่ตรองเทคนิคนี้แล้วข้าก็ไปหาสหายลัดเต๋าก่อนหน้านี้ข้ายังคิดว่าไม่สมควรจะมีคู่บำเพ็ญเต๋าเลยเพราะทุกคนล้วนสามารถเข้าใจวิธีการนี้ได้แต่ข้ากลับไม่เข้าใจข้าไม่เคยคิดเลยว่าเป็นเพราะข้าละเลยความแตกต่างระหว่างหยินและหยางต้องขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ให้ความกระจ่างแก่ข้าด้วย ดีเจ้าเข้าใจแล้วก็ดี ข้าเข้าใจแล้วหลังจากนี้ข้าจะไปศึกษาค้นคว้ากับหลินเอ๋อ ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนพยักหน้าช้าๆก่อนจะหันหลังกลับแล้วเดินออกไปโดยไม่ดูภาพวาดสมบัติอีก ทันทีหลังจากนั้นผู้อาวุโสว่านก็ทำตามคำแนะนำของหลี่ฉางโซ่โดยทิ้งเม็ดโอสถเอาไว้ข้างหลังก่อนจะกล่าวอำลาแล้วออกจากที่พำนักของปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งไป ทว่าก่อนที่ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนจะจากไปเขาก็แค่นเสียงย้ำเตือนอีกสองสามครั้งว่าเขาจะกินยานั้นได้ก็ต่อเมื่ออยู่กับคู่บำเพ็ญเต๋าของเขาตามลำพังเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปที่ยอดเขาตันติ่งเพื่อแจ้งผลจากการใช้โอสถกับเขาว่ามันมีประสิทธิภาพเพียงใด ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งรับปากซ้ำแล้มในขณะที่ส่งผู้อาวุโสว่านหลินหยุนออกไปก่อนที่เขาจะกลับไปศึกษาต่ออีกครั้ง หลังจากลังเลอยู่สักพักหนึ่งเขาก็นั่งเข้าฌานต่อเพื่ออย่างรู้ถึงวิธีการลึกลับต่อไป เขายังคงปรารถนาจะเข้าใจวิธีการนี้ก่อนแล้วค่อยสอนให้คู่บำเพ็ญเต๋าของเขาเพื่อป้องกันไม่ให้นางล้อเลียนเขาได้ ครึ่งชั่วยามต่อมาจิ๋วอูซึ่งได้รับข้อความของหลี่ฉางโซ่จากกระเรียนเซียนก็รีบเร่งไปหอโอสถแห่งยอดเขาหยกน้อยและเมื่อเขาเข้าไปค่ายกลใหญ่หลี่ฉางโซ่ก็ยิงคำถามโจมตีเขาทันที ท่านอาจารย์ลุงเมื่อเสนอภาพวาดสมบัติชิ้นนั้นท่านบอกเขาอย่างไรหรือขอรับ ข้าบอกเขาอย่างไร จิวอูกระพริบตาพลางยิ้มและกล่าวว่าก็แค่บอกตามที่เจ้าว่านั่นแหละ ตรงตามคำพูดเดิมหลี่ฉางโซ่กล่าวย้ำหนักแน่นนี่เป็นเรื่องสำคัญยิ่ง นี่ จิวอุกระแอมไอเมื่อเห็นว่าหลี่ฉางโซ่ดูจริงจังมากเพียงใดเขาก็กล่าวว่าตอนนี้เจ้าเป็นอาจารย์ของข้าแล้วดูสิว่าข้าจะพูดกับอย่างไรเหอะเหอะอาจารย์ อืมหลี่ฉางโซ่ตอบพร้อมกับขมวดคิ้ว ศิษย์พบวิธีการฝึกบำเพ็ญลึกลับสำหรับท่านแล้วจิวอุกล่าวพร้อมกับหัวเราะพลางหยิบศิลาวิญญาณออกมาจากแขนเสื้อแล้วแซงทำเป็นม้วนภาพวาด จิวอุกเล่าต่อว่าวิธีการฝึกบำเพ็ญนี้เรียกว่าตำราสมบัติคู่บ่าวสาวใหม่และคู่บำเพ็ญเต๋าที่เพิ่งแต่งงานใหม่ทุกคู่ล้วนต้องฝึกฝน นี่คือสิ่งที่ผู้อาวุโสในสำนักขอให้ข้าส่งมาพวกเขาล้วนมีความสุขมากเมื่อได้ยินเรื่องการสร้างสรรค์ของเจ้าในฐานะคู่บำเพ็ญเต๋าท่านอาจารย์ข้าทิ้งวิธีการนี้ไว้ให้ท่านดีหรือไม่แล้วท่านค่อยดูเมื่อมีเวลาดีหรือไม่นอกจากนี้แล้วยังมีม้วนภาพวาดเหล่านี้ซึ่งเป็นสมบัติสะสมล้ำค่าของศิษย์อีกด้วยวันนี้ข้าจะมอบให้ท่านอาจารย์ จิวอุกพริบตาแล้วกล่าวข้าก็พูดหมดแล้วเมื่อข้าไปแล้วท่านอาจารย์ก็หยิบสิ่งที่ท่านวาดขึ้นมาดูไม่ต้องห่วงข้าย่อมไม่พลาดแน่หลี่ฉางโซ่พูดไม่ออก จริงๆเลยเหตุใดเขาไม่พูดไปตรงๆให้มันชัดเจนเลยเล่าไฉนต้องเขินอายและอ้อมค้อมไปมาเช่นนี้ด้วยโลกนี้ช่างอยู่ยากเย็นเสียจริงๆโชคยังดีที่คำแนะนำเล็กๆน้อยๆของท่านผู้อาวุโสว่าหลินหยุนน่าจะได้ผลอยู่บ้าง ทว่าครึ่งวันต่อมาในช่วงเวลาพลบค่ำปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งก็ขี่เมฆจากยอดเขาพิชิตสวรรค์ตรงมาที่ยอดเขาหยกน้อยด้วยใบหน้าที่ดูไม่ดีนัก หนึ่งหนึ่งในสุดยอดคัมภีร์ยุทธในนวนิยายกำลังภายในของกิมยงกระบี่เยธจักรหรือเดชคัมภีร์เทวดาผู้ฝึกวิชานี้จะได้แต่ลมปราณสุดยอดมาแต่ไม่ได้กระบวนท่าร้ายกาจอะไรยกเว้นจะไปฝึกวิชาอื่นด้วยโดยวิชานี้ฝึกได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นและผู้ฝึกต้องตอนตัวเองเสียก่อนมิเช่นนั้นจะถูกธาตุไฟเข้าแทรกทำให้ผู้ฝึกวิชานี้กลายเป็นครึ่งหญิงครึ่งชาย